สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Korndanai Chaiphayan นะครับ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการฝึกงานที่ผ่านมานะครับ ผมเลือกฝึกที่โรงพยาบาลทักษิณนะครับ ชื่อบริษัทสุราษฎร์เวชกิจจำกัดนะครับ ลักษณะธุรกิจนะครับ เป็นธุรกิจให้บริการด้านสุขภาพนะครับ โรงพยาบาลทักษิณนะครับ จะแบ่งเป็น 7 กลุ่มงานใหญ่ๆนะครับ 1เลยก็คือการพยาบาลนะครับ 2 ก็คือสำนักงานบริหาร 3 ก็คือสนับสนุนการแพทย์ 4 คือทันตกรรมนะครับ บริหารทรัพย์สิน IT แล้วก็บัญชีแล้วก็การเงินนะครับ ในส่วนของ สำนักงานบุคคลนะครับ ก็จะมี 4 ฟังก์ชันหลักๆ ก็คือค่าตอบแทนนะครับ งานสรรหาและคัดเลือกนะครับ แรงงานสัมพันธ์ แล้วก็งานฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากรนะครับ ความรู้และทักษะที่จำเป็นในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ คิดว่า เราต้องใช้โปรแกรม Microsoft Excel เป็น แล้วก็ต้องใช้แบบ Advanced นะครับ ต้องใช้สูตรหลายสูตรได้ เช่น VLOOKUP การทำรายงาน การทำแดชบอร์ด การ ใช้ฟังก์ชัน Pivot Table เพื่อเรียกดูข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับ ในส่วนที่ 2 ก็จะเป็นโปรแกรมพวกที่ทำกับอินโฟกราฟิกนะครับ ก็ สามารถใช้ได้หลายๆโปรแกรมนะครับ แล้วแต่ความถนัดของเรานะครับ นี่ก็จะเป็นผลงานนะครับ เป็นตัวอย่างที่ทางสถานประกอบการนะครับ ได้มอบหมายให้ผมทำนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของจดหมายข่าวนะครับ เวลาองค์กรมีงานอะไร มีกิจกรรมฝึกอบรมอะไร แล้วก็จะเป็นคนเขียนข่าวนะครับ ทำเป็นโปสเตอร์นะครับ อินโฟกราฟิก แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะนำไป โพสต์ในไลน์กลุ่มนะครับ เพื่อประชาสัมพันธ์ให้พนักงานทราบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผลงานที่ได้ทำมานะครับ ในส่วนของโปรแกรม Excel นะครับ งานที่รับมอบหมายส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ วิเคราะห์ข้อมูลทางทรัพยากรมนุษย์นะครับ ก็ตัวอย่างก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการทำแดชบอร์ดสรุปข้อมูลเป็น one page summary ก็คือทำมาเป็นหน้าเดียวนะครับ ให้ผู้บริหารดูและเข้าใจง่ายนะครับ ครับ ต่อไป ในส่วนของใบเคลมนะครับ มีความสำคัญยังไง ก็ มีความสำคัญ มากเหมือนกันนะครับ ก็ ในหลักๆเลยที่ว่าเห็นในสถานประกอบการที่ว่าเขาใช้นะครับ ก็ขอแยกเป็น 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือใบเคลมจำพวกที่เป็น Training and Development นะครับ ก็จะเป็นพวก Competency Model PMS Training Need IDP นะครับ ในส่วนที่ 2 ก็จะเป็นเกี่ยวกับHR Management ทั่วไปนะครับ พวก Excel Infographic สำหรับสรรหาบุคลากรนะครับพวก คำศัพท์ HR ก็ต้องใช้เหมือนกันนะครับ แล้วก็พวก JD นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ สิ่งที่อยากจะฝากถึงน้องๆนะครับ ก็ผมจะทำไว้เป็น 3 ข้อดังนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตอนนี้คือน้องๆต้อง planning นะครับ ต้องวางแผนตัวเองได้แล้วว่า เวลาเราจะฝึกงาน เราจะฝึกงานที่ไหน เราอยากทำงานที่ไหน ก็ให้เรา เลือกหรือว่าหาบริษัทนั้นตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ต่อไปนะครับ ในระหว่างที่เราคิดได้แล้วว่าเราจะ ฝึกงานที่ไหน หรือว่าเราอยากทำงานที่ไหนนะครับ 2เลยก็คือต้องมาโฟกัสกับการเรียน แล้วก็การ training หรือว่าการเข้าร่วมโครงการที่ทาง อาจารย์ของเราได้เซตไว้ให้นะครับ เราก็พยายามตั้งใจแล้วก็เก็บเกี่ยวความรู้ให้ได้มากที่สุดนะครับ ส่วนที่3นะครับ พอเราได้เข้ามาในองค์กรแล้วนะครับ ก็อยากให้เราเนี่ย เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเอง ฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ พยายามเรียนรู้งานอันไหนที่เราไม่รู้หรือมีความรู้น้อยเราก็พยายามฝึกอบรมด้วยตนเองนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่า self learning หาความรู้ใน YouTube เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ก็เป็นการพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็จะเป็นการสร้างคุณค่าให้กับตัวเองด้วยครับ